ให้รู้ว่า
อืม
ไอ้เป็ดเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกสุดท้ายแล้วเราอาจจะเจอสิ่งที่เราถนัดมันคือเพชรของเรา
อืม ค่ะ
วันนี้ดีใจมากนะครับ มาเจอแฟนคลับหนึ่งคนนะครับชื่อน้องเตยนะครับน้องเตยทำงานอยู่ที่
ใช่
ANGA นะน้องเตยทำตำแหน่งอะไร
ใช่ เป็นเขาเรียกว่า management candidate
เออเป็นเป็นไงมาไงทำไมถึงมาติดตามช่องนี้
เตยลืมละ อืม อืม
คือน้องเตยเพิ่งจบมาใช่ไหม
ใช่ เตยเห็นช่องคุณกิตเนี่ยน่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่แล้ว
อ๋อ
ซึ่งช่องคุณกิตอะค่ะ ขึ้นมาน่าจะเป็นเพราะเตยอะเสพคอนเทนต์เกี่ยวกับ Marketing ด้วย ใช่ แต่ก็สิ่งที่ทำให้มันแบบหยุด catch ดูเลย คือเตยรู้สึกว่าช่องคุณกิตอะเป็นช่องที่ย่อยง่าย คือสอนยาวนะคะ
อืม
แต่เราหยุดฟัง ซึ่งซึ่งแปลกมากจริง
อ๋อ
ๆ แล้วแบบคนชอบบอกว่า TikTok เนี่ยทำคลิปสั้นๆก็พอแบบ หนึ่ง นาทีไม่เกินหนึ่งนาทีอะไรเงี้ย แต่ช่องคุณกิตอะค่ะเป็นช่องที่ทำสาม สี่ ห้า นาที แต่มีคนฟังทุกคน
สิบสิบนาทีก็ฟัง
ใช่สิบนาทีก็ฟังเห็นไหมคะเตยอันนี้เรื่องจริงเลยนะเตยแอบกระซิบว่าเตยอะแอบเอาคลิปของคุณกิตอะไปเป็น ref ว่าแบบเออเนี่ยจริง ๆ แล้วอะทำห้านาทีสี่นาทีก็มีคนดูนะ ถ้าคอนเทนต์เรามันคุณภาพตอนนี้เราก็เลยแบบลองเริ่มขยับแหละจาก หนึ่ง นาทีเราเริ่มแล้วสองนาทีละกัน
จริงๆน้องเตยเนี่ยทำมาไม่กี่เดือนเนอะทำไมถึงชอบทำงานการตลาด
อืม จริงๆ ต้องบอกก่อนเตยอะจบสื่อสารองค์กรจะเป็นเกี่ยวกับนิเทศเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งมันก็อยู่ในแวดวงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เตยอะอยากลองมาทำในส่วนของ performance marketing ที่เกี่ยวกับ เอส อี โอ ยิง ad paid media เตยรู้สึกว่ามันเป็น scope of work ที่คือเราทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอิงด้วยการ data เนาะมันมีการคิดแบบ analyze data ซึ่งเตยรู้สึกมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก และถ้าเราทำได้มันเป็น hard skill ที่ติดตัวเราไปใช้ได้กับอะไรหลายๆอย่าง
แล้วปัจจุบัน so far เป็นยังไงบ้างครับ
So far นะคะ คือเรื่อง ad เตยยังไม่ค่อยได้แตะมา แต่ว่าตอนนี้เตยกำลังพยายามฝึก เอส อี โอ อยู่เนี่ยค่ะ
อ่า
ก็ได้จากพี่เกณฑ์ที่สอนหรือว่าการทำในทีมเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยในทีมอะค่ะสามคนก็ได้ลองลงมือทำ เอส อี โอ เอง ลองยิง ad เอง ก็เริ่มจะได้ learning บางอย่างแหละ ใช่ ต้องรอดูติดตามนะคะว่า ANGA MASTERY จะติด rank หนึ่ง สอง สาม ได้เมื่อไหร่ใช่ค่ะอืม
โอเค เออเออน่าแปลกนะครับมาวันนี้ผมก็เจอหลายคนที่ติดตามช่องการตลาดคือที่ที่แปลกใจไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าผมแปลกใจว่าทำไม
อืม อืม
อืมใช่มันเหมือนแบบคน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 เสพสื่อเหล่านี้เยอะขึ้นแล้ว
อืม
เห็นนะเบอร์
โอเค cut ค่ะ cut <laughs> อืม
ในฐานะที่เราได้มาทำการตลาดที่บริษัทเนี่ยเรา
ค่ะ อืม
มองเป้าหมายหรือมองอนาคตของตัวเองยังไงอะไรที่เป็น challenge ที่สุดของเรา
อืม จริง ๆอะค่ะ ตอนที่เตยเข้ามาที่เนี่ย career path เดียวที่เตยรู้สึกว่าเตยอยากจะ achieve สิ่งนั้นในอนาคตอะมันคือการที่เตยเป็น specialist ในด้านใดด้านหนึ่ง
อ่า
ใช่ คือเตยไม่เคยทำ เอส อี โอ ไม่เคยยิง ad ไม่เคยทำฝั่งเพจ Google Ads อะไรเงี้ย ไม่เคยเลยค่ะแต่เตยก็คาดหวังว่าเตยอยากจะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเรามี
อืม
hard skill ที่ชัดเจนหนึ่งด้าน เออ จริง ๆ การเป็นเป็ดไม่ได้แย่นะคะ เป็นคุณคุณกิตรู้จักคำว่าเป็นเป็ดไหมคะ
อูเป็ดเป็นมานานครับ
เออสำหรับเตยคือมันไม่แย่นะคะ คือเตยชอบด้วยซ้ำตอนนี้เตยอยากลองดูก่อน เพราะว่าเตยก็ไม่ได้เป็นเป็ดเตยไม่ได้เก่งทุกอย่าง แต่เตยเตยเลยอยากลองเลือกสักทางที่แบบเผื่อเตยจะมีทางที่ชอบและทางที่อยากจะไปได้
จริงๆก็บอกว่าทีมงานน้องๆที่นี่เนาะทำงานดีนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี
อืม อืม อืม
mindset มี passion ที่ชัดคือผมอะก็ไม่ค่อยเจอแบบนี้มาก่อนแล้วก็มาเจอที่นี่นะครับ
อืม อ๋อ
ไม่ใช่น้องเตยคนเดียวนะแต่ว่าน้องๆทีมงานคนอื่นนะมี passion ที่แรงมากนะแล้วก็เอาตรงๆนะถ้าอยู่ที่เนี่ย
อืม ค่ะ
เก็บให้เต็มที่เอาให้เต็มเม็ดแล้วก็แบบเราก็ทำทุกอย่าง
อืม อืม
challenge ทุกอย่างที่มันเจอ
อืม
เราไปให้สุด
ค่ะ
อ่าไปให้สุดแล้วก็ทำให้รู้ว่า
อืม
ไอ้เป็ดเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกสุดท้ายแล้วเราอาจจะเจอสิ่งที่เราถนัดมันคือเพชรของเราลองหาตัวตัวตนออกมาแล้วเอาตัวเนี้ยมาใช้ต่อ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าอีก สองสาม ปีเราจะเป็นอะไร <chuckles> โอเค
มันมันไกลมากมันไกลมากการตลาดมันไม่มีวันสิ้นสุดครับยังไงก็เพื่อนๆถ้าลังเลทำงานสายนี้เนาะเอออย่าตัดสินใจนานอย่าคิดนานนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ลุยเลยหาเลยนะครับอะไรที่เราไม่รู้ศึกษาไม่มั่นใจอยากได้คำถามข้อมูลเพิ่มเติมติดตามช่องผม <laughs> แล้วก็
ค่ะ อืม จริงค่ะ จริงค่ะ
แล้วก็ชอบเนื้อหาการทำงานการตลาดนะครับก็ติดตามช่องนี้ได้นะครับขอบคุณมากครับ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ